สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาดูแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับพร้อมชุดชาร์จนะครับทั้งหมด สาม ชุดนะครับเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับมีครบทุกอย่างนะครับสำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้พร้อมอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับทั้งหมดนะครับเราจัดสรรมาเพื่อเพื่อนๆนะครับที่ใช้กับรถบ้านนะครับครั้งเดียวจบนะครับติดตั้งสำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้เราทำไว้สำหรับพรุ่งนี้นะครับมีรถที่ได้นัดกันไว้นะครับจะมาติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC พร้อมกับแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับเราเลยต้องมาลองทดสอบในเรื่องการทำงานของ แบตเตอรี่ชุดนี้พร้อมชุดชาร์จทั้งหมดรวมถึงเบรกเกอร์ที่เราติดตั้งเข้าไว้นะครับว่าจะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรและทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่
อ้าวอ้าวเดี๋ยวลองทดลองทดลองการทำงานของ กล่องไฟ สี่ร้อยยี่สิบ แอมป์ตัวนี้ อ้าวเริ่ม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 ก็เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นเบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่ก่อนเบรกเกอร์แบตเตอรี่เอาเปิดยังเอาเปิดแล้วอ่า เอาเป็น เอาเป็นชาร์จรถก่อนแล้วกันชาร์จรถตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นตัวชาร์จรถสามสิบแอมป์ อ่าเปิดไฟเข้าตัว ตัวที่จะชาร์จรถไฟมาจาก รถยนต์ติดเครื่อง อ้าวเปิดเบรกเกอร์ ตัวนู้นเป็น
สิบสองโวลต์
เป็นสิบสองโวลต์มาจากสมมุติว่ามาจากเครื่องยนต์เนาะมาจากไดชาร์จรถยนต์อ่าพอสตาร์ทรถปุ๊บไดชาร์จเริ่มทำงานจากที่ว่าอ่าสมมุติว่าแบตเตอรี่อ่าตอนอ่าครั้งแรกก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องไฟยังไม่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดแปด ตัวนี้จะไม่ทำงานนอกจากว่า อ่าไฟเปลี่ยนจากอ่าสิบสองกว่าเป็นสิบสามกว่ามันจะเช็คจากการจ่ายแรงดันก็คือโวลต์ที่เพิ่มขึ้นแล้วตัวที่ชาร์จรถจะเริ่มทำงาน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าทีนี้เราจะเปิดเบรกเกอร์ของตัวชาร์จรถ อ่าตัวนี้ อ่าไฟเข้ามาอ่ายังอุปกรณ์ตัวชาร์จรถตัวนี้เราจะต้องเบรกเกอร์เปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ อ่าตัวชาร์จรถเริ่มทำงาน ตัวบนเป็น แรงดันไฟอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด ตัวที่สองเป็นกระแสไฟที่จ่ายลงแบตเตอรี่ปกติแล้วจะอยู่ที่ สามสิบ แอมป์สำหรับตัวนี้แต่ผมตั้งในเรื่องของการชาร์จเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ทำงานจน เต็มประสิทธิภาพเกินไปนะครับเผื่อความสามารถมันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ยี่สิบหก โวลต์ยี่สิบหกแอมป์ด้วยกันนะครับแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด อ้าวทีนี้อันต่อไปเรามาดูเรื่องของเดี๋ยวเราปิดในเรื่องของการชาร์จรถก่อน ปิดเบรกเกอร์ ปึ๊บอ่าปิดเบรกเกอร์สองตัว สำหรับชาร์จรถเรามาดูชาร์จโซลาร์เซลล์บ้าง ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวอ่า invert ไอ เอ็ม พี พี ที นะครับสำหรับแปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ปลั๊กตัวนี้คือปลั๊กที่ต่อไปยังแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอ่าเป็นปลั๊กที่เขียนว่าปลั๊กโซลาร์เซลล์ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นตัว เอ็ม พี พี ที ที่สำหรับแปลงไฟสำหรับชาร์จอ่าจากแผงโซลาร์เซลล์แปลงเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อจะชาร์จลงแบตเตอรี่แต่เราต้องตั้ง เอ็ม พี ที ตัวนี้เพื่อให้อยู่ในเรื่องของการชาร์จจะต้องเอาโวลต์ที่สามารถที่ชนะแรงดันของแบตเตอรี่ได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด กว่าถึง ยี่สิบเก้า โวลต์ด้วยกันถึงจะทำให้ ชนะแรงดันภายในแบตเตอรี่เพื่อให้ มีการชาร์จเกิดขึ้นเราเปิดเรื่องของเบรกเกอร์ของตัว ตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ตัวนี้อืมปึ๊บ เปิดก็จะมี หน้าจอขึ้น แต่เรายังไม่ได้ต่อแผงก็มันก็ยังไม่ทำงานนะครับต่อแผงอ่าถ้าเราต้องการใช้ตัวนี้ก็ต่อแผงเข้าไปก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยอ่าเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ต่อไป ก็เป็น ตัว inverter ก่อนแล้วกัน inverter ตัวนี้ เป็น inverter ตัวที่ใช้รีโมท อ่าใช้รีโมทในเรื่องของการกดเพื่อให้มันทำงานแต่สวิตช์ของเราก่อนที่เราจะใช้รีโมท เราจะต้องอ่าปิดสวิตช์ตัวนี้เข้าไว้อ่าเราถึงสามารถที่จะใช้รีโมทได้ก็คือเราปิด เราปิดเหมือนเราปิดเครื่องเข้าไว้แต่เราอ่าสามารถที่จะกดรีโมทมันจะทำงานเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบรกเกอร์ของ อ่าอินเวอร์เตอร์อ่าคือตัวนี้แปลงไฟอินเวอร์เตอร์เป็นสองร้อยยี่สิบอ่ากดรีโมท อ่า เราจะใช้ทำงานด้วยรีโมท สามารถที่จะเปิดปิดระยะไกลได้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ที่มาใหม่นะครับสามารถที่จะทำงานได้อย่าง มีคุณภาพสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สี่พัน วัตต์ด้วยกันเป็น pure sine wave เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นตัวที่ชาร์จไฟบ้าน ก็เป็นตัวนี้ แปลงไฟจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์แต่เราต้องตั้งให้โวลต์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบแปด โวลต์ หรือไม่ก็ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับเพื่อทำการชาร์จเพื่อจะเอาชนะแรงดันของแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในมันถึงจะมีการชาร์จแบตเตอรี่ได้อ้าวเราเปิด เบรกเกอร์ชาร์จบ้านคือตัวนี้ปึ๊บ อ่าตอนนี้นะครับมีเรื่องของการชาร์จตัวสีแดงเป็นเรื่องของแรงดันไฟ ตัวสีน้ำเงินเป็นเรื่องของกระแสที่จ่ายออก ตัวนี้เป็น switching หกสิบ แอมป์ peak ได้อยู่ประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้า แอมป์ด้วยกันสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Euro นะครับ สองศูนย์สี่ นะครับตัวนี้ นะครับสั่งผลิตจากประเทศจีนนะครับถือว่ามีคุณภาพที่ดี เหมือนกันนะครับ อ่าเรามาดูอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ ก็ต้องมาเปิดสวิตช์สวิตช์อยู่ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เปิดสวิตช์ อ่าชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้ ก็มีแรงดันไฟให้เห็นอยู่ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ปลั๊กแปลงไฟเป็นจากแบตเตอรี่เป็นสองร้อยยี่สิบใช้กับพวก ชาร์จโทรศัพท์ไฟที่ไม่ต้องไม่กินกระแสเยอะนะครับเราต้องระวังสำหรับตัวนี้หน่อยนึงนะครับเพราะว่ามัน มีวัตต์ที่น้อยมาก เราใช้เราต้องควรระวังในเรื่องของการใช้งานกับ อุปกรณ์ชุดนี้นะครับส่วนที่เราต้องการใช้พัดลมทีวีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นก็ต้องเป็น inverter ตัวนี้นะครับ สี่พัน วัตต์ตัวนี้ใช้ได้เลยไม่ต้องห่วงความสามารถของมันนะครับเราก็ คือถ้าเกิดเกินกับความสามารถของ inverter ตัวนี้ เกินกว่าความสามารถของมันมันก็จะมีระบบป้องกันตัวมันเองเพื่อไม่ให้พังแต่เราก็อย่าตอกย้ำมันเยอะๆนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันมันมีระบบป้องกันก็จริงแต่ โอกาสที่มันจะมีปัญหามันก็มีได้เหมือนกันนะครับ เราก็ มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้พรุ่งนี้ก็มีรถมาติดนะครับก็วันนี้ก็ต้องทดสอบกันให้ เห็นว่าความบกพร่องของแบตเตอรี่ชุดนี้มีอะไรบ้างส่วนแบตเตอรี่ก้อนต่อไปนู้นก็มามาติดตั้งวันมะรืนนะครับเป็นรถบ้านเหมือนกันก็กรอบรอเข้าไว้ส่วนตัวนู้นเป็นสิบสองโวลต์ หน้าจอตัวนี้เปิดได้ไหมนะเปิดอ่าเปิดหน้าจอดูหน่อยสิอ่าโอเค ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ สั่งประกอบแบตเตอรี่หรือว่านำไปใช้รถบ้านหรือว่าใช้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถที่จะสั่งประกอบแบตเตอรี่พวกนี้ได้นะครับ ในราคาที่เป็นธรรมนะครับผมใช้ราคาที่เป็นธรรม สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการใช้แบตเตอรี่และ การ การ ติดตั้งนะครับการใช้อุปกรณ์ที่ปลอดภัยนะครับรวมถึงในเรื่องของความสวยงามนะครับทุกอย่างที่ทำนะครับเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักรวมถึงเบรกเกอร์ชุดนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ที่คุณภาพสูงนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักสนใจก็โทรหาผมได้นะครับขอบคุณครับ
ก็ผ่านไปนะครับสำหรับในเรื่องของการทำงานนะครับในอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ Euro สองศูนย์สี่ นะครับก็เน้นในเรื่องของการ ทำแบบคุณภาพนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเคยผิดพลาดมาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการติดตั้งรวมถึงในเรื่องของการประกอบแบตเตอรี่เราก็เจอในเรื่องของ ประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดนะครับเคยเกิด แบตเตอรี่ ลุกไหม้นะครับเคยเกิดปัญหาเรื่องของการติดตั้งมาแล้วนะครับเราก็เอาเป็นบทเรียนในการติดตั้งในการทำประกอบแบตเตอรี่ชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อการใช้งานที่ถูกต้องนะครับก็สนใจในเรื่องของการประกอบแบตเตอรี่สนใจเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับในรถทุกชนิดก็โทรหาผมได้นะครับศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า ขอบคุณครับ